กับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะครับ ก็ห่างหายไปนานภารกิจเยอะนะครับ ช่วงนี้สหภารกิจเยอะ ก็จะมาทำคลิปตอบนะครับตอบคำถาม FC พี่ครับถามมาว่าเป็นสหได้หยุดเสาร์อาทิตย์บ้างไหมครับ ถามว่าเป็นสหได้หยุดนะครับ ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นี้หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นี้ปกตินะครับ ก็จะถือว่าเป็นวันหยุดข้าราชการนะครับ หรือวันหยุดแต่สถานที่ราชการต่างๆ แต่สำหรับเจ้าที่สารวัตรทหารนะครับ หรือสหนะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ คือจะเป็นเวรเป็นยาม สมมติว่า วันหยุดก็หยุดไปนะครับ คือเวรสหจะเป็นเวร 24 ชั่วโมงนะครับ ต้องปฏิบัติภารกิจนะครับ ในการเฝ้าสถานที่เฝ้าบุคคลนะครับ ถ้าก็คือหมายความว่าถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็คือส่วนราชการหรือการติดต่อประสานงานนะครับคือหยุดไปแต่สำหรับสหรือเจ้าที่สารวัตรทหารนี้คือจะไม่ได้หยุดกับเขานะครับ ก็คือต้องเวรรักษาการนะครับ เวรนะครับในวันเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นกรณีคู่ที่แบบว่ากรณีแบบ ออกเวรอย่างนี้ออกเวร9 โมงเช้าอย่างนี้ครับก็จะ คือไม่ต้องในวันนั้นก็คือจะต้องไม่ได้ไปทำงานนะครับ ไม่ต้องไป กองร้อยไม่ต้องไปสถานที่ทำงานอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้นะครับสำหรับสหนี่ครับเหมาะสำหรับที่ บุคคลที่จะมีครอบครัวอยู่บริเวณใกล้ใกล้บ้านเหมือนอย่างค่ายกิจศิวรานี้นะครับ บริเวณรอบนอกนะครับ คือสามารถที่จะ คือเราจะใช้วิทยุสื่อสารนะครับในการติดต่อสื่อสารคล้ายๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือสามารถที่จะเรียกได้ตลอดเวลาตั้งแต่ ถ้าเวรนี้ก็ตั้งแต่ 5 นาที 15 นาทีครึ่งชั่วโมง 2 ชั่วโมงอย่างนี้ครับเราสามารถเรียกได้ แต่ถ้าใครนะครับที่มีภูมิลำเนานะครับ ไกลหน่อยอย่างต่างจังหวัดอย่างนี้บางคนอยู่ใต้อย่างนี้นะครับมา รับราชการที่สกลนครก็จะถือว่าค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับ นิดนึงนะครับยกเว้นมาหา มาได้เมียอยู่นี่ครับ ก็จะมีครอบครัวอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แบบนั้นนะครับโมเมนต์มันถึงจะอยู่ได้นะครับ คือก็ อาจจะเข้าใจไหมครับ หรือว่าไม่เข้าใจ ผมอธิบายชัดเจนไหมนะครับ ก็คือสรุปก็คือว่า วันหยุดข้าราชการนะครับ ก็คือหยุดนะครับ หยุดแต่สำหรับสหไม่ได้หยุดนะครับ เพราะว่าสหจะเป็นเวร24 ชั่วโมง ยกเว้นกรณีแบบ ผู้ที่ออกเวรนะครับ9โมงเช้านะครับ ในวันเสาร์สมมติว่าวันเสาร์เป็นวันหยุดหรือวันอาทิตย์นี่ออกเวร9โมงเช้าก็สามารถที่จะพักได้นะครับ คือไม่ต้องไปสถานที่ทำงาน ยกเว้นมีภารกิจก็จะเรียกนะครับ ภารกิจยังมี VIP มาอย่างนี้ครับ VIP มาเราก็ต้องไปอำนวยความสะดวกในการจราจรนะครับ หลักๆก็จะเป็นงานแบบ ทางด้านรปภครับ ทางด้านอำนวยความสะดวกการจราจรเป็นหลักครับ เป็น ต้องใช้คนเยอะนะครับ ต้องใช้คนเยอะสำหรับการในละครั้งนะครับ ก็ จะค่อนข้างไม่เหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกอะไร ไม่มีเวลานะครับ ก็ถ้าใคร ถามว่าถ้าเป็นแบบทหาร เอ้าทำไม ญาติผมนะครับ เป็นทหารเนี่ย เป็นทหารพรานเป็นทหารอยู่ ได้ทำไม ได้ลาสัก10 วัน20 วัน อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นพักเขาแต่ละหน่วยก็เหมือนกัน ทำไมอาผมนะครับทำงานได้ เห็น กลับทุกเย็นวันศุกร์นะครับ เช้ากลับนะครับ มัน ไม่เหมือนกันครับ ถ้าเป็นงานเหมือนอย่าง เป็นสหอย่างนี้มันนั่งงานก็หลายอย่างนะครับ บางคนก็ไปช่วยราชการจริงอยู่เขาเป็น คอสหเป็นเหล่าสหก็จริง แต่เขาไม่ได้ปฏิบัติในส่วนของสห เหล่านะครับเหล่ามันอย่างเหล่าติดเหล่าอย่างเงี้ยคอติดเหล่าปุ๊บแต่เขาอาจจะไปช่วยราชการตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ก็คือเขาก็ ทำงานตามปกติคือ มาเช้าเย็นกลับนะครับ มาเช้าเย็นกลับเสาร์อาทิตย์หยุดเย็นวันศุกร์เขาก็ไปละ เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวถึงเวลา ลา เขาเรียกอะไรพักผ่อนหยุดยาวนะครับวันหยุดเขาเลิกเขาก็ไป แต่ถ้าสหนะให้คือให้ ทำใจไว้เลยนะครับว่าถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างเช่น ปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ยคือ ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้หยุด คือยิ่งไหนวันไหนเป็นวันหยุดหรือว่าเป็นเทศกาลสำคัญนี่ต้องตึงกำลังไว้นะครับ จากปกติมันก็เข้าเวรอยู่แล้ว คือต้องตึงกำลังเป็น2เท่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีการจุดบริการประชาชนต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเล่านะครับเป็นการเล่าเป็นแนะแนวนำทางให้สำหรับน้องๆนะครับ หรือใครๆที่ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ที่จะมาเลือกเหล่าสหหรือว่าอยากมาเป็นสห อย่ามองแค่ว่ามันเป็นเครื่องแบบเท่นะครับ ใส่หมวกแล้วดูดีเท่ ผมเคยไปดู หมอลำซิ่งเห็นสหแล้วเท่เขาจะต้อง อย่ามองแค่เปลือกนอกต้องดูเนื้องานนะครับ ความชอบจริงๆมาหลายคนหลายท่านมาแล้วก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็ ลาออกไปนะครับ บางคนมาก็มาเป็นไม่ได้ไม่ถึงปีก็ลาออก เพราะว่าเขาเรียกอะไรมันไม่ตรงเนื้องานมันไม่ตรงมัน มาบางคนอาจก็ คือเอาที่ตัวเองชอบนะครับ ความถนัดนะครับ มันอย่างหลายคนบางอย่างถ้าใครชอบนะครับบางคนรักหมารักแมวก็ ไปอยู่ทหารการสัตว์นะครับ ก็จะเลี้ยงหมามีทหารฝึกทหารสุนัขนะครับ อยู่กับสัตว์อย่างนี้นะ ก็เป็นทหารการสัตว์นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น บางคนแบบ อาจจะแบบเป็นหมอเป็นอะไรก็ไปอยู่เหล่าแพทย์นะครับก็จะทำงานที่โรงพยาบาลค่ายอย่างนี้นะออกชุมชนรักษาผู้คนอย่างนี้ มันก็ให้ตรงกับเนื้องานตัวเอง บางคนแบบจบบัญชีมาก็ลงเหล่าการเงินนะทำงานให้มันตรงกับ เขาเรียกอะไรชวทครับหน้าความ ไอ้นั่นตัวเองแล้วเราก็จะมีความสุขนะครับ ในการทำงาน อย่างยกตัวอย่างเช่นอะไร ใครพิมพ์เก่งก็จะไปทำงานเอกสารอย่างนี้นะครับใครชอบบู๊แอคชั่นดูหนังฝรั่งเยอะอย่างนี้ก็ไป อยู่ทหารรบพิเศษอย่างนี้ครับก็สามารถที่จะได้ไปฝึกนู่นฝึกนี่นะครับเขาก็จะมีเงิน ค่าเครื่องหมายค่าปีกอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้ามาเป็นสหแล้วเราจะไม่มีเงิน ค่าเครื่องหมายค่าอะไรตรงนั้นนะครับ คือเราจะรับปกตินะครับ ไม่มีนะครับ ก็คือความเข้าใจที่ผิดนะครับ คิดว่าสหที่ติดอาร์มนะครับ มัน เป็นทหารเราในบรรดาเนี่ยก็จะมีเราสหเขาจะมีอาร์มสารวัตรทหารนะคือจะไม่ได้เงินค่าเครื่องหมายนะครับ เป็นการเข้าใจที่ผิด คือไปได้ยินจากที่ไหนมา อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่า ก็คือเราจะไม่ได้นะครับ ไม่ได้ตรงจุดนั้นนะครับ ก็จะเป็นทางหน่วยอื่นนะครับ อย่างเช่นรบพิเศษนี่นะถ้าอาจจะ บางคนก็อาจจะไปอยู่3จังหวัดอย่างนี้ครับ ก็จะมีเงินค่าเสี่ยงภัยให้นะครับ เบี้ยเลี้ยงสนามนะครับ ต่างๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ มันเล่ายังไงก็เล่าไม่หมดหรอกก็ถามมาทีละคำถามก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตอบให้ อาจจะยาวไปนิดนึง6นาทีเกือบ7นาที นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลนะครับ ให้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการเลือกนะครับ เอาที่ตัวเองชอบเอาที่ตัวเองถนัดนะครับ แล้วทำงานแล้วมันจะมีความสุขนะครับไงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ